ท่านผู้ชมครับมีกิจกรรมมหกรรมแฟรนไชส์สร้างอาชีพครั้งที่สิบนะครับสำหรับผู้ที่ใฝ่ฝันอยากจะเริ่มต้นธุรกิจส่วนตัวอยากจะมีอาชีพเสริมก็ได้ ก็ต้องมางานนี้นะครับมหกรรมแฟรนไชส์สร้างอาชีพครั้งที่สิบ จัดโดยนิตยสารตั้งตัว เอส เอ็ม อี และนิตยสารนิตยสารแฟรนไชส์ทูเดย์ จัดขึ้นวันที่สองถึงวันที่หกกรกฎาคม ที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์รามอินทราชั้นสามนะครับ เป็นงานมหกรรมแฟรนไชส์สร้างอาชีพครั้งที่สิบซึ่งรวมเอาธุรกิจแฟรนไชส์และธุรกิจที่น่าลงทุนมาให้ดู มาให้ลองศึกษาแล้วก็ลองให้เลือกลงทุน กับการเริ่มต้นเป็นเจ้าของธุรกิจอยากจะมีธุรกิจส่วนตัวหรืออาจจะมีอาชีพเสริม มากกว่าแปดสิบบูธที่หลากหลาย บางธุรกิจใช้เงินลงทุนเริ่มต้นเพียงหลักพันขึ้นไปเท่านั้น
ก็สร้างธุรกิจส่วนตัวได้แล้วนะคะ
แต่มันต้องมีรายละเอียดที่ท่านผู้ชมต้องศึกษานะครับในงานสามารถจะไปเจรจาธุรกิจก็ได้
จะชมจะชิมจะช็อปแล้วก็เลือกทำเลเปิดร้านก็ทำได้ทันทีนะคะแบ่งเป็นหมวดหมู่อย่างเช่นหมวดแฟรนไชส์อาหารแล้วก็เครื่องดื่มไม่ว่าจะเป็นแฟรนไชส์กาแฟสดไอศครีมขนมของว่างต่างๆก็อย่างเช่นแฟรนไชส์เครื่องพิมพ์ภาพลงวัสดุการศึกษาร้านสะดวกซื้อธุรกิจความสวยงาม
หมวดบริการ หมวดธุรกิจล่ะ
ยกตัวอย่างเช่นตู้เติมเงินมือถือหรือตู้น้ำหยอดเหรียญอัตโนมัติค่ะ
ไฮไลท์เขาฝากมาบอกนะครับว่ามีโปรโมชั่นจากแปดสิบบูธธุรกิจแฟรนไชส์มีกิจกรรมแจกแฟรนไชส์ฟรีทุกวันวันละสองแฟรนไชส์มีกิจกรรมอบรมอาชีพงานไอเดียแฮนด์เมดแบบง่ายๆจากเจ้าของธุรกิจตัวจริง
และก็มีฟรีทอล์กโชว์แชร์ไอเดียการสร้างธุรกิจส่วนตัวจากดาราดังทุกวันนะคะยกตัวอย่างเช่นพี่บุ๋มปนัดดาคุณพิงกี้สาวิกาคุณทัพทิมคุณนาวคุณน้ำหวานนะคะ
เชิญได้นะครับท่านผู้ชมครับสนใจรายละเอียดก็ลองโทรศัพท์ไปสอบถามดูก็ได้หรือจะเดินทางไปที่แฟชั่นไอแลนด์ชั้นสาม สองถึงหกกรกฎาคม
งานมหกรรมแฟรนไชส์สร้างอาชีพครั้งที่สิบค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อปากท้องร้องทุกข์ครับครู่เดียวครับ